ไม่ต้องกอดแล้วได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้อีกเดี๋ยวก็ร้องไห้อีก
ไม่ร้องแล้ว
อ่ากินข้าวกินข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่า
อ้าว
ห้อยเลยห้อยไม่ไปไหนเลย
สรุปสรุปสรุปว่าพี่อุ๊บมากับใครครับ
มาให้
สรุป เอ้า
สาวไฮโซวันนี้มันเป็น
ไม่ไม่ใช่วันนี้เจอที่อมรินทร์ป่ะ
ไม่ที่เจออมรินทร์
วันละคร ใช่ใช่ผมจำได้อยู่ ที่ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ
เข้ารถไหม
อันนี้คนของหนูค่ะ คนของหนูของของพี่อุ๊บเองค่ะ
ที่ที่ขับ บีเอ็ม ดับเบิลยู
บีเอ็มป้ายแดง
อ่าใช่ใช่ผมจำได้อยู่เจอที่อมรินทร์ครั้งหนึ่งวันนั้นผมอยากจะขอนั่งไปด้วยแกบอก <laughs> ยังงงอยู่
ไม่ไม่ชอบเขารักแต่พี่อุ๊บอันนี้ไม่เอาผู้ชายด้วยเขาสวยไฮโซ
อ่า ก็สวยสวยสวย
ข้าวหนาวไหม
อ่าอ๋อจำได้อยู่ใช่ไหมอ่าจำได้
ขโมยนี้ตลอดเลยว่ะ
จริงเหรอ
ผมบอกของมาให้พี่อุ๊บเองวันนั้น
มาไปมาไป
เส้นก๋วยจั๊บหรือเส้นหมี่
เส้นนี้พี่
ตายแล้ว
มาจริงๆด้วย
อ๋อเหรอ อันนั้น
เอาดีดีมาไม่ดีพี่
ระวังหายครับพี่อุ๊บระวังหายนะ ระวังหาย
โอ้วันนี้มีเมนูเพียบเลย
อะไรนะพี่อ๋อเสร็จแล้วขอคืน คัดคัดคัดพี่คัด
เดี๋ยวตอนเช้าจะไปทำบุญเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวบอกกันเดี๋ยวบอกนี่ร้านอานี่แม่ค้าให้มานะที่ตลาดโต้รุ่งตลาดบ้านธาตุแวะตลาดแม่ค้าให้มาเต็มเลยแม่ค้าขอถ่ายรูปแล้วให้มา
ร้านอะไรบ้างครับร้านอะไรบ้างครับ เอาแล้วไหนพี่อุ๊บบอกว่านั่งเครื่องมา
นั่งเครื่องแวะตลาดสกลนครก่อนเข้าปากซอย
อ๋อสกลนครนี่เองอ๋อ
ตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุสกลนครแวะมาเขาให้มาเต็มเลย
อ๋อโตลูกวันธาตุ โอ้มีทุกอย่างเลยโอ้เพียบเลยแฟนคลับให้มานะครับ
วันนี้ยอมติดเหลืองเนาะ
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อติดไหมของพี่ติด
ไม่ติดไม่เกี่ยวนี่ครับ
อ่าได้ได้จะทานข้าวไปด้วยนะมาแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะครับอ่าโฮมสเตย์
<laughs>
จริงเลยบัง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 เอฟ
กาแฟกกอกของคุณนิวคุณจีนะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้องน้ำฟ้าที่กกอกครับ
ซี
<laughs> ที่ตอนนี้อยู่กกตูมนะฮะเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอป้าแตนนะฮะลุงพลยังไม่เจอนะครับนี่น้องหนูดีมาด้วยกันกับน้ำฟ้า นะครับ
เอฟ ซี ช่องหมอปลาบอกขอบคุณพี่อุ๊บมากนะครับที่
คุณเช่นกันครับ
เมตตาเดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจ
มามาให้กำลังใจเขา เป็นไงน้องนิวสบายดีนะเออแต่ตอนรู้สึกผอมไปป่ะเนี่ยฮะน้องนิวผอมไปป่ะคุณจี
พี่อุ๊บไม่อยู่แล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตกใจนึกว่าดรสุรินทร์เมธานี พี่นึกว่าดรสุรินทร์เมธานีใครอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอชมพี่อุ๊บร้องเพลงกับเต้นอยู่นะครับ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
เหรอตกใจเลย
สั่งใดสั่งแล้ว
อ่ะปิงปิงมันหายไป
พี่โอ๊คเดี๋ยววันที่สิบสองมาเดินแบบด้วยนะ
เห็นแต่พุงกับโจ
<laughs>
ว้ายพุงใครอะ เห็นหน้าพี่เห็นหน้าพี่
เอา
เออพุงคุณโจเต็ม
เอาไม่ไม่เกี่ยว
เห็นหน้าไม่เห็นเห็นแต่พุง
เอาบอก
เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นพี่อุ๊บเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะรอให้ทานข้าวก่อนนะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
โชว์ได้โดนลิขสิทธิ์ป่ะโชว์เป็นไรป่ะเป็นไรป่ะ
ไม่โดนพี่ไม่โดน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 
แค่นั้นเหมือนเดิม
กินข้าวกินข้าว เอา เดี๋ยว อ๋อนี่เดี๋ยวนะ
พ่อหนูกลับก่อนนะ กลับก่อนนะ กลับบ้านไปเรียน
สวยแหมแต่โงเห้งดีมากเลยดูสิ
โอ้ยชา channel channel
ก็ดีเห็นแต่ใส่หัวพาดผ้าผอมลงป่ะผอมลงป่ะ เพราะเผื่อผอมลงผอมลง
หุ่นดีขึ้นหุ่นดีขึ้นเอวดีขึ้นเอวดีขึ้นเมื่อกี้เมื่อกี้เต้นไปหลายเพลงแล้ว
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะติ้งติ้งจับอย่างนี้หน่อย เอียงเอียงเอียง
อ่าถือไว้ถือไว้ถือไว้ กินข้าวก่อนเดี๋ยวให้เต้นนะ
ขอกินข้าวก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ เอาเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญตักบาตรตอนที่บ้านญาติที่ตอนหกโมง
อ๋อ ครับหกโมงเช้า
ไปดูนะ
แล้วหลังจากนั้นไปไหนครับ
ก็จะไปกับหมอปลา
อ๋อที่จังหวัด
อุบลราชธานี
อ๋อผมไปด้วยนะผมตามตามตาม เอ้าใครออกมานะครับเนี่ยหน้าคุ้นๆนะคนนั้นน่ะ <laughs> คนเอ๊ะใช่ใช่น้องชาย พี่น้ำฟ้าเปล่าหน้าเหมือนกันเป๊ะ
เขาจะมากินข้าวมาเซอร์ไพรส์หมอปลารู้คนเดียวรู้ป่ะพี่มารู้ไหมไม่รู้เรื่องเลย หมอปลารู้คนเดียว รู้กับหมอปลา
อ่า เอฟ ซี บอกว่าอยากอยากให้พี่ต๋องกับพี่อุ๊บกอดกันสักครั้งหนึ่ง
เราเก็บความลับได้ดีมาก
<laughs> จูบปากจูบปาก
เอฟ ซี ช่องหมอปลาบอกอยากให้กอดกันสักครั้ง
ให้ให้จูบปากให้จูบปาก
ก็กอดคนนี้ไปกอดตกใจแล้วก็กอด
คิวทานข้าว
นี่น้องสาวคนเล็ก
<laughs> น้องสาวพี่เกียร์เหรอโอ้ เปิดตัวเปิดตัวน้องสาวพี่กิ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอ้ยน้ำหนาวพี่เจอไหมน้ำหนาว
<laughs>
ไม่คุกแล้วจบแล้วอายุยี่สิบกว่าแล้ว
เอาเปิดตัวเนาะลงลงหัวข้อคลิป
ว่าว่าจะถามว่าค่าเทอมมีหรือเปล่า
จบแล้วจบแล้วจบแล้วทนายไม่ทันแล้วนะคะทนายต้องถามว่ามีมีค่าห้องค่าเดินทางไหมอะไรแบบนี้
ดูดิน่ากินมากเลยเนาะเนาะ แล้วมันเงินเยอะจังอ่ะ
พี่พี่พี่อุ้มรู้ไหมว่าผมคุยกับพี่พี่เขาว่าไงผมบอกว่าเนี่ย โคตรคิดถึงอุ้มเลยตื่นเช้ามาพี่อุ้มจะคลานออกมาจากห้องนี่แหละว่าหนาวมากแล้วแล้วแล้ว
เมื่อเมื่อคืนอากาศเย็นมาก
แล้ว เมื่อเช้าอ่ะยังคุยกันอยู่เลยเพราะว่านึกถึงพี่ทุกครั้งเลยเอ้ยพอมา
เมื่อคืนหนาวมาก โอ้โห
หมอปลาสุดยอดเลยนะ
นอนที่เนี่ย
ครับ
กุมความลับทุกอย่างเหมือนกัน
ครับ ไม่ไม่บอกใครเลย
ที่ตัดสินใจมาตอนบ่ายโมงจองตั๋วเลยบ่ายโมงโทรหาหมอปลา
เหรอ อ๋อ ครับ
โอเคหมอปลาพี่จะมาเซอร์ไพรส์เมียหมอปลานะเอาเลยพี่อุ๊บเอาเลย
สุดยอดพี่ได้ใจมากเลย
ครับ สุดยอดเลย
มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจ
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากจริงวันนี้ไม่มีใครคาดคิด
คนเราคนเราคนจริงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอทำเลยดีกว่า
เจ็บคอใช่
แหมตอนนั้นมาเช้ากลับบ่ายสามเอาเกงยีนมาให้ลุงพลป้าแตนที่เต่างอยฉันก็ทำมาแล้วเอาเอาจริงๆเอามาให้แก
ใช่ใช่
แต่พรุ่งนี้พวกผมไปอุบลอุบลตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยนะเช้ามืดเลยนะ
อยาก ไป ไป ไปก็พี่ไปด้วยให้กำลังใจ
ไม่เขาต้องใส่บาตรพี่อุ๊บว่าจะใส่บาตรก่อนทันไหม
ไม่ไม่ถ้าไม่งั้นก็ไปใส่ที่ที่นู่นก็ได้
อ่าได้นะ
ก็ปิดเถอะเดี๋ยวแมลงเข้าไปนอนเลยเนี่ย
เป็นมีหมาเหลือ โย
ชอบกระเป๋าใบนี้มากเลย เดี๋ยวดู
พี่บุ๊คเข้าไปนอนกับมิวไหมพี่บุ๊คเข้าไปนอนในห้องใหญ่ไหม
ได้ได้
นอนในห้องใหญ่ด้วยกันเนาะ
เอ่อ
ก็เอาเอาเอาอะไรอะ
เดี๋ยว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 จัดการเคลียร์ให้
เอามะนาวพริกล่อพี่เลยนะ
ฝากฝากไปนอนห้องด้วยนะ
ผมกลัวงูมางู
ฝากสองคนนี้ไปนอนนู่นด้วยได้พี่อุ๊บนอนนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมาไอ้เหลือมไม่
ไม่ไม่
นอนข้างด้วย
ไม่เป็นไรหนูจบแล้วค่ะจบแล้วจบแล้ว
พี่ฟ้าที่บ้านผมก็มีห้องนะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ที่ ที่บ้านผมก็มีที่พักนะ
เดี๋ยวจัดการ
ให้ให้ให้ต๋องกับโยไปนอนกับทนายโนบิแล้วก็ห้องนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้กับ
หลังใหญ่เลย
ตองเคลียร์ของไปนอนกับไอ้
ไม่ไม่ที่ที่บ้านผมก็นอนได้เป็นสิบคนนะ
ห้องนี้นอนสองคน เออไปเลยเดี๋ยวขอห้องนี้ให้กับพี่อุ๊บกับตัวนี้
พี่นอนกับผมไหมล่ะ
น้องมิวไปนอนเฮือนคอยล่ะ ไม่ ถ้าไม่นั่นน่ะห้องใหญ่มันยังนอนได้
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
พี่นอนกับผมไหม
เยอะพี่ฟ้า
ไม่เอาไม่เอาให้เขานอนสองคนนี่แหละเดี๋ยวให้คนเนี้ยเนี่ยไปนอนรวมกัน
ไอ้ปิงไอ้ปิงพี่ต้องไปนอนไอ้พี่ไอ้ปิงนอนได้สักคนได้ไหมพี่
ไก่ตา
พี่วอ
สองคนเพราะว่านั่นก็
เออยิ้ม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 ่
มันบอกแค
ยิ้ม อย่าลืมครับฝากช่องด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อช่องปิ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 งสันตพลใช่ไหมครับ นั่นช่องอะไรนะปิงปิง
รอบเขายังอยู่
มันกำหัวกำหางอ่ะ
อ๋อไอเนี้ยค่ะหมอปลาแฟมิลี่หมอปลาแฟมิลี่ใช่ไหมกดไลค์กดแชร์
หมอปลาแฟมิลี่ใช่ไหม เอาไม่ใช่อุวิริยะเหรอไม่ใช่อุวิริยะเหรอ
อันนี้ของพี่อุ๊บวิริยะซึ่งคนติดตามเยอะอยู่แล้วค่ะ
เราจะแน่ ครับขอบคุณมาก
อุวิริยะ
มีวันนี้ได้เพราะคนนี้
ใช่ใช่
มีช่อง YouTube ได้ก็เพราะว่าน้องน้ำว้าคนนี้
ไม่
ครับ
ยิ้มบังอาจ
ไม่ ไม่งั้นไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ครับ
ครับโอเคเนาะ
อุวิริยะ Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ข่าวอมรินทร์ตอนสี่ทุ่มกว่า เดี๋ยวเขาจะจัดเมื่อกี้ที่ไหน เดี๋ยวออกอมรินทร์นะ เขาเรียกพี่มาให้กำลังใจอยู่อ่ะ เมื่อกี้ที่ก่อนกันข่าวอมรินทร์ ข่าวข่าวข่าวจะประมาณสี่ทุ่ม
ใครใครใคร
สามีแล้ว
คนไหนคนไหน จริงเหรอ โอ้ยยอมรับแล้วเหรอเฮ้ยเป็นข่าวเนี่ยเป็นข่าวดังนะเนี่ย <laughs> ไลฟ์สดอยู่
ยังหมอยังค่ะยัง
เราพี่มาแล้ว
ค่ะ
ต้องฟังนั่งเลยพี่
นั่งเลยนั่งเลย อันนี้พอดีหนูขโมยมา
อ่านข่าวลืมเหรอ
เฮ้ยยึดเลยยึดเลยยึดอมรินทร์เลย
ไม่ค่ะ
ไปยึดไปยึดไม้มา
เขาเขาให้มาหนูขโมย
วิ่งรถวิ่งรถ
หากทับซ้อน ถอนใจ ไกลตา
เจียวน้องน้ำฟ้า อ่านไม่ทันแล้วว่าไงนะ
ข้าวสวยมีนะพี่อุ๊บข้าว
อ่านไหม
ข้าวเปล่าข้าวเปล่าข้าวเปล่า
รักนะพี่อุ๊บค่ะเขารักพี่อุ๊บขอบคุณนะคะที่เมตตารักกัน
น้องฟ้ากินอะไรยัง
อะไรอ่านไม่ทันพอดีป้าแตนขออนุญาตกลับก่อนจะไม่ไม่ไม่ค่อย